สวัสดีจ้าพ้อกันกับพี่ปราณอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องตามพ่อใหญ่ฝรั่งมาเบิ่งบ้านน็อคดาวน์ราคา 495,000 บาท พิกัดอยู่ที่คุ้มน้อยเทพนครบ้านเทพคีรีของเฮา เจ้าของบ้านเพิ่นกะอยู่ด้านหลังเนาะค่ะ ตอนนี้พ่อใหญ่ฝรั่งเพิ่นขออนุญาตเข้ามาเดินชมค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยพี่ปานจะถามรายละเอียดกับคุณยายเจ้าของบ้านเนาะค่ะ คนที่ใส่เสื้อแขนยาวนี่ล่ะค่ะ เพิ่นเป็นแม่เจ้าของบ้านเนาะ ลูกเพิ่นอยู่ต่างประเทศค่ะ ทำงานเกาหลีส่งเงินมาสร้างบ้าน เพิ่นบอกว่าซื้อมาจากอำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม เป็นบ้านน็อคดาวน์เนาะค่ะ เพิ่นก็จะถอดออกใส่รถ10ล้อ เอ้ย ใส่รถ6ล้อมา3คันรถเลยค่ะ ตอนแรกเจ้าของบ้านเพิ่นก็จะเตรียมพื้นเนาะค่ะ ที่เห็นจะเป็นพื้นซีเมนต์เนาะ เพิ่นได้ปูคอนกรีตซีเมนต์ไว้เรียบร้อยแล้ว เตรียมท่ารับอย่างเดียว ตอนนี้เพิ่นฝรั่งเพิ่นถามว่ามีจักห้องว่าซั่นค่ะ ข้างบนเพิ่นเจ้าของบ้านบอกว่ามี2ห้องนอน แล้วก็ห้องโถงหนึ่งเป็นห้องรับแขก ห้องน้ำ1ห้องค่ะ พ่อใหญ่ฝรั่งเพิ่นสนใจรายละเอียดค่ะ สงสัยอยากจะซื้อคือกัน <laughs> สอบถามข้อมูลเนาะค่ะตอนนี้ แต่ว่าเรายังขึ้นไปเบิ่งข้างบนบ่ได้ เพราะว่าเพิ่นทาชะแลกทายูรีเทนไว้เนาะค่ะ เพิ่นประกอบเพิ่นว่า3มื้อจั่งสามารถที่จะขึ้นไปชมข้างบนได้ พ่อใหญ่ฝรั่งเพิ่นว่ารอได้ค่ะ รอได้ <laughs> อีกบ่นาน ตอนนี้ก็ให้เดินดูรอบบริเวณก็พอเนาะค่ะ เพิ่นว่ามีเสา 11 ต้นค่ะ บ่ถึง 12 เนาะ ตรงที่จะเป็น 12 นี่เป็นตรงบันไดเนาะ เตียงนี่เพิ่นแถมฟรีค่ะ แถมบ้านเนาะ ซื้อบ้านแถมเตียง <laughs> ก็ยกสูงโล่งสบายเนาะค่ะ เดี๋ยวมาเดินรอบๆ ด้านนี้เป็นด้านทิศเหนือค่ะ ข้างบ้านด้านทิศเหนือ เดี๋ยวพี่ปานจะพาเลาะไปด้านหลังบ้านเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ยังบ่ได้ เฮ็ด ครัวเฮ็ดหยังเนาะเพิ่งมาตั้งเนาะค่ะอีกจักหน่อยเพิ่นยังจะ มาทำความสะอาดแล้วก็ปรับภูมิทัศน์แต่งสวนก็จะเข้ากับบ้านเนาะอันนี้ด้านหลังค่ะ ที่เห็นหน้าต่างน้อยๆเนี่ยจะเป็นห้องน้ำเนาะ ด้าน ขวามือนั่นก็จะเป็นบ้านเก่าเพิ่นเนาะค่ะอันนี้เป็นบ้านใหม่ซื้อมาปลูกใหม่ เพิ่นว่าติดตั้งภายในมื้อเดียวเลยค่ะ รวดเร็วมากมืออาชีพเนาะค่ะ <laughs> นี่หลานน้อยค่ะหลานน้อยย้านฝรั่งปิดหน้า <laughs> คนข้างบ้านเนาะค่ะก็พากันมาชมนำกันฝรั่งก็สนใจ เพื่อนบ้านก็สนใจเนาะค่ะ ถ้าจั่งใดพ่อแม่พี่น้องผู้ใดมีเงินสนใจก็สามารถที่จะไปซื้อได้ที่อำเภอเชียงยืนเนาะค่ะ จังหวัดมหาสารคามเพิ่นมืออาชีพ บ่ได้ยุ่งยากอิหยังไปทำสัญญาแล้วก็จ่ายเงิน เดี๋ยวเพิ่นก็มาส่งถึงที่ได้เองเนาะสำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดสนใจ ก็ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามคลิปของพี่ปานมาจนจบสำหรับคลิปหน้าเราจะขึ้นไปเบิ่งชั้นบนเนาะค่ะ พ้อกันกับพี่ปานได้ในคลิปหน้า ลาไปก่อนเนาะค่ะคลิปนี้สวัสดีจ้าบ๊ายบายค่ะ